มีใครจำเรื่องนี้ได้บ้างครับว่าครั้งหนึ่งเนี่ยคนไทยเคยบูชารูปนักร้องเกาหลี เพราะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นรูปของเจ้าแม่ตะเคียนกันด้วยนะครับ มาย้อนกลับไปดูกันนิดนึงครับ ในปีพศ 2552 นะครับ ช่วงเวลาที่อินเทอร์เน็ตนั้นยังไม่สามารถเข้าถึงได้ง่ายเหมือนกับในปัจจุบันนี้ ในวัดแห่งหนึ่งของจังหวัดนครสวรรค์ครับมีชายสูงวัยคนหนึ่งที่ถ่ายรูปต้นตะเคียนด้วยมือถือของเขา แต่เมื่อเปิดดูเนี่ยกลับพบเงาของหญิงสาวผมยาว ผมสีขาวสะท้อนอยู่ด้วย และข่าวลือนี้เนี่ยก็แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วเลยครับ ภาพปริศนานี้กลายเป็นกระแสข่าวที่ฮือฮาไปทั่ว จนผู้คนเนี่ยหลั่งไหลมาจากทั่วทุกสารทิศมากราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียน บางคนเนี่ยเชื่อถึงกับขนาดที่ว่าไปอัดรูปมาห้อยบูชาที่คอเลย แถมยังมีการออกทีวีไปหลายช่องครับ ยิ่งทำให้กระแสของเจ้าแม่ตะเคียนนั้นโด่งดังไปใหญ่ แต่แล้วครับผมชาวเน็ตเนี่ยก็เริ่มสังเกตว่าใบหน้าของเจ้าแม่ตะเคียนนั้น ช่างคล้ายกับใครบางคนซะเหลือเกิน โดยมีคนที่นำรูปนะครับไปตั้งในกระทู้ในพันทิปนะฮะ และคำตอบนั้นก็คือคิมแจจุงครับผมไอดอลเกาหลีคนดังจากวงดงบังชินกิ เรื่องนี้เนี่ยดังไกลไปถึงเกาหลีเลยนะครับ กลายเป็นตำนานเจ้าแม่แจจุง ทั้งหน้าขนลุกแล้วก็หน้าขำไปในเวลาเดียวกันครับ ที่เอามาเล่าให้ฟังนะครับ ก็อยากจะสะท้อนให้เห็นว่า เวลารับข่าวสารหรือว่าดูอะไรในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็อย่าเพิ่งเชื่อตั้งแต่นาทีแรกนะฮะ อย่างงมงายครับผม ควรหาข้อมูลจากในคอมเมนต์หรือว่าหาข้อมูลจากที่อื่นก่อน ไม่งั้นก็อาจจะมีเจ้าแม่คนอื่นโผล่มาอีกก็ได้นะครับ